การที่เราไปสอนใครเราไปบอกใครเราไปแนะนำใครอ่ะถ้าเขาไม่ได้ร้องขออ่ะถือว่า <laughs> ครับผมแต่วันนี้ผมก็ยอม
ผมไม่ไปเรื่องของคุณ คุณก็อย่ามาเรื่องของผม
สวัสดีครับเนชั่นทันข่าวค่ำพบกับผมยุคลชนข่าวคุณผู้ชมครับยุคลชนข่าวในวันนี้จะพาไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดต้องใช้คำว่าเต่างอยเฮลั่นนะครับเพราะว่าแอ๊ดคาราบาวยอมเปลี่ยนชื่อบทเพลงจากฆาตกรเต่างอยมาเป็นฆาตกรเต่านินจาจากเต่างอยมาเป็นเต่านินจาทำเอาเฮลั่นฮาสนั่นทั้งบ้านทั้งเมืองเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับส่วนมันจะไปกระทบกับบรรดา เอฟ ซี ของเต่านินจาหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามดราม่ามันจะยืดยาวต่อไปหรือไม่แล้วอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับเดือดต่อเนื่อง คือมันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งอันนี้ไม่ใช่คนเดิมแล้วนะครับคนเดิมเนี่ยเข้าสู่กระบวนการไปแล้วมียูทูบเบอร์อันนี้ชื่อค่อนข้างดังนะครับนะแล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์สไตล์ของท่านเรวัตในลักษณะเหมือนกับไปสอนนะ เหมือนกับไปสอนอุ้ยคุณผู้ชมครับใครจะกล้าไปสอนไปวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะนั้นกับพลตำรวจโทเรวัตเนี่ยนะจนท่านออกมาซัดกลับอีกรอบหนึ่งและอีกเรื่องหนึ่งพูดกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้สรุปแล้วจะมีคนไปยื่นถอนประกันนายชัยพลหรือเปล่าทั้งตำรวจอัยการหรือว่าแม่ของน้องชมพู่ทนายเดชาเนี่ยนะครับอุตส่าห์ไปเที่ยวยุโรปนะแกก็พูดจังพูดมาจากยุโรปนะครับบอกว่าเนี่ยไปได้ข้อมูลวงในมาตำรวจอัยการเขากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่แล้วเตรียมจะยื่นถอนประกันตัวในเร็วๆนี้หรือไม่นี่ขนาดแกไปอยู่ยุโรปนู่นนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวคุยกับทนายของลุงพลดีกว่า ทนายของพลกับแตนดีกว่าว่าเขาสรุปแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่แต่ก่อนอื่นไปดูเต่างอยเฮลั่นคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดแอ๊ดคาราบาวออกมาประกาศแล้วนะครับโดยบอกว่าสืบเนื่องจากเพลงฆาตกรเต่างอยที่ผมแต่งขึ้นมาเพื่อมอบให้กับพี่แต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยเป็นของขวัญปีใหม่แต่แล้วก็มีเสียงทัดทานมาจากชาวเต่างอยว่าอยากให้เปลี่ยนชื่อเพลงเพราะมันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงผมจึงประกาศมาณที่นี้ว่าขอเปลี่ยนเป็นฆาตกรเต่านินจาครับโปรดรับทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องโอ้โหมาอย่างนี้เลยนะฮะ หลายคนทนายความชื่อดังคนหนึ่งชื่อว่าคุณรณรงค์แก้วเพชร บอกว่าเต่านินจาของหนูผิดอะไร เต่านินจาผิดอะไรอีกทำไมถึงต้องไปบอกว่าเป็นฆาตกรเต่านินจา แล้วก็ติดแฮชแท็กบอกว่าแอ๊ดคาราบาวเปลี่ยนชื่อเพลงเป็นฆาตกรเต่านินจาไปแล้วคุณผู้ชมครับอ่านข่าวนี้นะจะมันจะอารมณ์ไหนกันแน่คุณผู้ชม ทีนี้เรามาดูตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับเปิดประวัติกันสักหน่อยไหม ไม่ใช่ประวัติเต่านินจานะครับอันนั้นหนังการ์ตูนคุณผู้ชมเรามาดูประวัติเต่างอยเราส่งผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ลานพญาเต่างอยจังหวัดสกลนครอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ไปพบกับคุณวันชัยงอยผาลาสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ท่านเล่าความเป็นมาของพญาเต่างอยนะครับเริ่มจากอำเภอเต่างอยเป็นหมู่บ้านที่ติดกับลำน้ำพุงซึ่งไหลมาจากเทือกเขาภูพานเมื่อก่อนเนี่ยมักจะมีเต่าจำนวนมากชอบมาชูคออยู่ที่บริเวณริมน้ำแล้วก็โขดหินชาวบ้านจึงเรียกตามพฤติกรรมว่า เต่ามันงอยคืองอยภาษาอีสานเนี่ยมันลักษณะเหมือนกับคอยท่าหรือตั้งอยู่มินมินนะครับต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อดีตนายอำเภอมีความประสงค์อยากจะสร้างสัญลักษณ์ประจำอำเภอให้เป็นที่จดจำจึงเป็นที่มาของรูปปั้นพญาเต่างอยบริเวณพื้นที่สวนสาธารณะริมน้ำพุงนะครับมีชาวบ้านเอาเลขปีที่สร้างไปเสี่ยงโชคก็ถูกรางวัลกันทั่วหน้านอกจากความเชื่อเรื่องการขอพรโชคลาภแล้วเนี่ยนะครับยังขอพรด้านหน้าที่การงานอีกด้วยจนกระทั่งปี หกสิบ ที่ผ่านมาจำได้ไหมครับโอ้โหโด่งดังมากจินตลาภูลาภนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับเอาชื่อของเต่างอยมาแต่งเพลงจนโด่งดังฮิตทั้งทั่วเมืองผู้คนก็มากราบไหว้ขอพรเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เกิดคดีน้องชมพู่จินตลาก็ไปดึงตัวลุงพลซึ่งขณะนั้นยังเป็นผู้ต้องสงสัยมาร่วมในพิธีบวงสรวงและก็เล่น เอ็ม วี เพลงซึ่งชาวบ้านไม่ได้มีส่วนรู้เห็นแต่ประการใดนะครับส่วนความเห็นเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องของเพลงฆาตกรเต่างอยที่แอ๊ดคาราบาวแต่งขึ้นทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่ในพื้นที่นะครับเขาบอกว่าน้าแอ๊ด น้าแอ๊ดเปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมเพลงเนี่ยไม่เข้าใจทำไมต้องแต่งเพลงออกมาแบบนี้คนอื่นเขาจะคิดอย่างไรทำให้ความน่าเชื่อถือและก็ความศักดิ์สิทธิ์ลดลงไปอีกครับ
หากินของเหตุเกิดที่กกอกใช่ไหมคะที่นี่
สามนะครับอุดรธานีนะครับทำบุญยี่สิบบาท
ที่นี่ก็จะเป็น
คุณอดีเทพนะครับวงจันทร์พร้อมครอบครัวนะครับสี่สิบเอ็ดหมู่ที่สาม
เต่างอย แต่ในเพลงนะพาดพิงมาถึง
มาจากอำเภอศรีธาตุอุดรธานีนะครับทำบุญยี่สิบบาท
สถานที่ตรงนี้อำเภอเต่างอย แต่
ขออนุโมทนาบุญกับคุณคมสันนะครับพระนาวิทย์พร้อมครอบครัว
มันก็จะมีผลกระทบกับ ชาวอำเภอเต่างอย ทุกทุกที่เลยนะคะ เพราะว่าการทำมาหากินของพวกเราอย่างเงี้ย
ร้อยหกสิบห้าทับสิบสามนะครับหมู่ที่สองมาจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท
มันก็จะส่งผลกับนักท่องเที่ยว เขาจะคิดยังไงว่าทำไมฆาตกรถึงไปอยู่ที่
ขออนุโมทนาบุญกับคุณวิวัฒน์นะครับ
ที่เต่างอย แต่ทั้งๆที่อยู่กกอก นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมา
ทาคำวงนะครับคุณวิวัฒน์ทาคำวงนะครับพร้อมครอบครัวเจ็ดสิบเก้าหมู่ที่ห้านะครับบ้านน้ำเที่ยงนะครับอำเภอนิคมคำสอยจังหวัด
เพราะว่าเขาเสพข่าวแบบนี้ค่ะ หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้าแอ๊ดถึงร้องเพลงแบบนี้ออกมา ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
มุกดาหารนะครับทำบุญเปิด
คือแต่ก่อนคนจะมาไหว้กราบไหว้ที่นี่เยอะ
เขียนบ้านเลขที่ที่อยู่ประจำนะครับเด้อตอนแรกวันที่สิบห้านะครับ
พอ เอ่อข่าวออกมาแบบนี้นักท่องเที่ยว
ก่อนมือโศกมือหมานนะครับวันที่สิบหกนะครับมือละมือน้อยนะครับเป็นการจะเข้ากองกันนะครับ
น้อยลงค่ะ การค้าขายแบบเนี้ยก็
คุณโสภานะครับโนนยามาจาก
ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ดรนิยมเวชกามาที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับแล้วก็อดีตสสสกลนครเขตสองคนในพื้นที่เต่างอยนะครับบอกว่าติดใจตรงชื่อเพลงนี่แหละกับท่อนเพลงท่อนสุดท้ายรู้สึกไม่สบายใจอยากจะให้เอาคำว่าเต่างอยนี่ออกไปดีกว่าเพราะคดีน้องชมพู่ไม่ได้เกิดที่นี่ทำให้ชาวเต่างอยต้องมารับบาปในครั้งนี้ครับ
ของคุณแอ๊ดคาราบาวเนี่ยมันเป็นเนื้อเพลงที่ดีมากนะผมก็นั่งฟังดีมาก คือกล่าวถึง น้องชมพู่ถูกฆาตกรถูกฆ่า อะไรเนี่ยมันในกระบวนการยุติธรรมของศาลก็ดีของกระบวนการตำรวจก็ดี มันถูกต้องแล้วในความรู้สึกผมแต่ที่ต้องท้วงติงและขอ คุณแอ๊ดด้วยว่าผมนี่เป็นมิตร ของแอ๊ดคาราบาวเลยนะแต่ว่า เรื่องนี้ผมรับไม่ได้ตรงชื่อเพลงและบัตรสุดท้าย ของเพลงบอกฆาตกรเต่างอย มันเป็นการโยนบาปให้คนเต่างอย อันนี้คือรับไม่ได้เลย คือข้อเท็จจริงรู้กันอยู่ เขาไม่ใช่คนเต่างอย ทีนี้เพลงมันมาลงฆาตกรเต่างอยนี่คนฟัง เขาคิดเลยว่าฆาตกรนี่คือคนเต่างอย คุณจะร้องไปว่าล่ะเพลงตัวนี้มันดีเพราะผมฟังดีแต่ว่า มันเป็นการโยนบาปให้คนเต่างอย
อ่ะ เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายไปแล้วนะครับเพราะว่าคุณแอ๊ดคาราบาวออกมาประกาศละเปลี่ยนจากเต่างอยเป็นเต่านินจานะครับก็ไม่มีมั้งครับที่จะมีแฟนคลับ เอฟ ซี เต่านินจาเนี่ยนะครับ จะมีดราม่าเกิดขึ้นอีกหรือไม่คุณผู้ชมครับ